สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำเมนู ซุปนะครับ เป็นซุปชาบูนะครับผม เราก็จะใช้ เป็นซุปชาบูนะครับน้ำดำนะครับชนิดเข้มข้นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับไปซื้อที่โลตัสนะครับซองละ50 บาทเทลงไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับผมทิ้งไว้ให้เดือดนะครับเราจะต้มเส้นราเมงลงไปในน้ำซุปเลยนะครับเพื่อที่จะให้เส้นมันดูดน้ำซุปเข้าไปนะครับประมาณ 3-5 นาทีนะครับรอแป๊บหนึ่งพอเส้นเริ่มได้ที่นะครับก็ตักเส้นขึ้นนะ เราจะเติมผักลงไปนะครับเพื่อความ หวานของน้ำซุปแล้วก็ ผักก็จะนิ่มๆนะครับใส่เห็ดเข็มทองนะครับฉีกลงไป เมื่อเราตักผักขึ้นแล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นการ เติมเนื้อสัตว์ลงไปนะครับ ผมก็จะใช้หมู เป็นหมู3ชั้นสไลด์แล้วก็สันคอสไลด์นะครับใส่ลงไปเลยเดือดอีกรอบนึงนะครับผมตักขึ้นเลยนะครับ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะครับหมูเริ่มสุกนะครับเราก็ตักเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับตักเลยนะครับ ก่อนเสิร์ฟก็จะโรยผักหอมนะครับต้นหอมนะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาพบกับช่องทนายต้อ Channel กันอีกแล้วนะครับ เมนูวันนี้ก็ตามที่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นชาบูนะครับเพราะว่า ไปดูที่ โลตัสนะครับเห็นมีน้ำซุปชาบูแบบเข้มข้นนะครับก็เลยซื้อมาลองทานดูนะครับ วิธีทำก็ตามคลิปเลยนะครับไม่น่าจะมีอะไรยุ่งยากนะครับ แต่ว่าพอดีเห็นเส้นราเมงด้วยก็เลยซื้อเส้นราเมงเข้ามาด้วยนะครับ จะมีหมู3ชั้นกับสันคอหมูนะครับสไลด์ เส้นมันดูด น้ำไปหมดแล้วนะครับ มาครับ คำแรกครับ กินด้วยกันนะครับผม เป็นน้ำจิ้ม จากโลตัสเหมือนกันนะครับ เป็นน้ำจิ้มสุกี้ชาบูนะครับ แบรนด์อร่อยจริงนะครับก็อร่อยนะครับ นี่เป็นเส้นราเมงจากโลตัสเหมือนกันนะครับ ร้อน คือผักบ้านๆนะครับ ผักบ้านเรา อร่อยมากเลย โหระพาแล้วก็ ใบสะระแหน่นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนไม่ค่อยตกนะ หน้าแล้ง <coughs> จริงๆมันหน้าฝนนั่นแหละ แต่ว่า วันนี้ผมขับรถผ่านแถวอำเภอเมืองสวงมานะครับ เขาจะปลูกต้นคูนไว้ข้างทางเนาะ นะครับ เดือนนี้เดือนกันยายน เอ้ยเดือนกันยา จะเข้ากันยาแล้ว ต้นคูนก็ออกดอกแล้วครับกำลังออกดอกเลย ก็ไดีนผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า ถ้าปีไหนแล้งมากๆเนี่ย ต้นคูนก็จะออกดอก เยอะนะครับ เยอะเป็นพิเศษ ปีนี้ก็ ช่วง มีนาก็ออกเยอะมาก แล้วก็ร่วงไป แล้วก็กำลังออกใหม่ เพื่อนๆหลายคนที่ผมลงคลิปไปก็ พยายามบอกว่าให้ผม พูดชวนคุยในช่วงกำลังทานเนาะ แต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าจะนึกเรื่องอะไรมาชวนคุยดี ช่วงนี้นะครับ เป็นเรื่องคดีความก็คงจะน่าเบื่อ ผมเล่าเรื่องนี้แล้วกันเรื่อง พอดีวันนี้มีคนมาปรึกษา เรื่องอุบัติเหตุนะครับ เขาขับรถมาบน ไหลทางเนาะบนไหลทาง แล้วเขาก็ โดนรถยนต์นะครับตัดหน้าเลี้ยวตัดหน้าเข้าไปในปั๊มเนาะ โดยที่รถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ก็ไปที่โรงพัก ตำรวจก็บอกว่าเป็นประมาทร่วม เพราะว่า ไหลทางเนี่ยไม่ใช่ที่ให้รถวิ่งนะครับ แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์คันดังกล่าวเนี่ยขับมาบนไหลทาง แล้วคราวนี้ เขามาถามผมว่า เป็นประมาทร่วมจริงไหม ผมก็ไปเปิดกฎหมายดูเนาะก็ปรากฏว่า ไหลทางเนี่ย มันก็คือทาง ตามพรบจราจรทางบก นะครับคำว่าทางเนี่ยมีไว้สำหรับรถเดินรวมไปถึงไหลทางด้วย แต่ ตัวของทางไหลทางเนี่ย เขาก็มีระบุไว้ว่าเอาไว้ให้รถฉุกเฉินรถจอดรถเสีย นะครับ ก็เลยมางงว่า ตำรวจตั้งข้อหาประมาทร่วม สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับมาบนไหลทาง แล้วก็รถยนต์ตัดหน้า นะครับ แต่ พอเรามองในมุมกลับนะครับว่าถ้าขับบนไหลทาง แล้วมีความผิดจริงนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็น ใบสั่งที่ ระบุไว้ว่า รถมอเตอร์ไซค์ขับบนไหลทางอย่างเงี้ยนะครับ เคยเห็นแต่ใบสั่งที่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย นะครับ แต่ขับบนไหลทางเนี่ยตำรวจไม่จับ ที่ผมเห็นนะ ตำรวจไม่จับนะครับ แต่พอรถมาชนกันตำรวจก็ออกเป็นประมาทร่วมนะครับ ก็มีความเห็นหลายๆท่านบอกว่า พรบจราจรทางบกเนี่ย เป็นพรบเป็นกฎหมายมหาชนนะครับเป็นกฎหมายมหาชน ซึ่งถ้าจะต้องตีความ โดยเคร่งครัดเช่นถ้าจะบอกว่าห้ามให้วิ่งก็ต้องบอกว่าห้ามรถจักรยานยนต์วิ่งบนไหลทาง ดังนั้นเนี่ยเมื่อไม่ได้ระบุไว้ว่าห้ามรถจักรยานยนต์วิ่งบนไหลทาง นั่นหมายความว่ารถจักรยานยนต์ย่อมวิ่งได้ นี่คือสิ่งที่เขาวิจารณ์มานะ ผมก็เห็นด้วยนะตรงเนี้ย ผมมองว่าการที่เราจะเอาคดีออกโดยที่บอกว่าเป็นการประมาทร่วม ตรงนี้เนี่ย จะเป็นการตีกฎหมายตีความกฎหมายให้เป็นคุณแก่ รถใหญ่มากกว่านะครับ รถใหญ่ยังไงมันก็มีประกันมีพรบนะผมว่า แล้วจากคลิปที่ดูด้วยนะ จากคลิปที่ดูเนี่ย รถใหญ่ก็มาเร็ว นะครับ มาเร็วแล้วเข้าปั๊มน้ำมันด้วยความเร็ว เพราะว่า ถ้าเราจะชะลอเข้าปั๊มน้ำมันเนาะเอานึกสภาพเนาะถ้าเราเป็นคนขับรถ เราจะชะลอเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ย ถ้ามันเฉี่ยวตรงช่วงที่จะเข้าพอดีเนี่ยยังไงก็ต้องเบรกตรงจุดที่มันเฉี่ยวเลย ถ้าเราขับรถมาด้วยความระมัดระวังนะเพราะว่าคุณจะชะลอเข้าปั๊มคุณต้องแทบจะเรียกได้ว่าหยุดรถเลยก็ว่าได้ค่อยๆเข้าไป แต่ในคลิปเนี่ยรถคันดังกล่าวเนี่ย ชนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เหวี่ยงได้ก็แสดงว่ามาไวน่าดูนะครับ เป็นรถ Fortuner นะครับ ก็เลยให้มาถามผมว่าเป็นประมาทร่วมจริงไหมตามที่ตำรวจว่าจริงไหม ไอ้ผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ฟันธงเพราะว่า เป็นคนที่ไม่ชอบฟันธงคดีความเลยนะครับ แต่ก็ให้ความเห็นทางกฎหมายของเขาไปอย่างนี้นะฮะ พอเราให้ความเห็นทางกฎหมายไปแล้วนะครับ ให้ผลกฎหมายให้ข้อกฎหมายไปให้เขาไปตัดสินใจเองนะครับ แล้วถ้าเขาจะจ้างเราก็ให้เขาจ้างนะครับแต่ถ้าเขาไม่จ้างก็ไม่เป็นไรนะครับสไตล์การทำงานของผม จะไม่ได้บอกลูกความนะครับว่าชนะคดีนี้ชนะคดีนี้แพ้เขาแพ้แน่นอนเราสู้ได้แน่นอนอะไรเงี้ยนะครับ ไอ้ตัวนั้นอ่ะมันเป็นการ พูดเพื่อจูงใจให้เขามาจ้างเรามากกว่า ที่จะอธิบายข้อกฎหมายให้เขาทราบว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่นะครับ อร่อยมากครับวันนี้ แทบจะไม่ได้กินผักเลย สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผมฝาก กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับช่อง ทนายต้อ Channel ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ